มาแล้วค่ะ วันนี้อยู่ที่ตะวันนานะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือรางวัลน้ำใจขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลามาให้กำลังใจมื่อนี้ครับสนับสนุนจกเงินในกระเป๋ามาอุดหนุนมาเป็นกำลังใจกับการ
ข้างเดอะมอลล์บาง
on tour รอบที่หนึ่งของหมอลำใจเกินร้อยเอาผลงานใหม่ปีที่เก้ามาอวดมาอ่างมาฝากมาตอนพี่ๆน้องๆอาจสิมวนหรือมวนบ่พ่อ แต่ว่าก็เชื่อว่าพี่น้องมาด้วยความหักความคิดฮอดคิดถึงกันคิดว่าเป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องเนาะใส่แฟนพันธุ์แท้ใจเกินร้อยยกมือสูงๆนะจ้า
ไม่เด็ก
ตุ้มโฮมหักแพงแบ่งปันกันด้วยดีมาโดยตลอดและก็เชื่อว่าในมือข้างหน้าพี่น้องก็ยังต้องเบิ่งต้องแย่งกันคือเก่าทุกสิ่งทุกอย่างพัฒนาเพื่อตอบบุญแทนคุณพี่น้องที่เฮ็ดให้หมอลำใจเกินร้อยเฮาก้าวเข้าสู่ปีที่เก้าสั่งสรรค์ผลงานสืบห้อยตาว่าห้อยปูน้ำห้อยคู่ระเบียบวาทศิลป์นะครับความรู้สึกดีๆอยู่ในใจของพี่ของน้องพกมาประชันกันมื้อนี้หมอลำก็มีความรู้สึกดีๆความผูกพันกับพี่กับน้องเช่นเดียวกันฉะนั้นบ่ต้องบรรยายอย่างหลายครับเบิ่งการแสดงต่อช่วงนี้ปรบมือต้อนรับศิลปินจากเมืองหมอแคนคุณแอนอรดีครับ
อ๋อแม่น้องเพชรน้องพลอย จะเป็นใส่สองชุด นะคะพร้อมกันก็คือมีชุดข้างใน ใบเพลงเร็ว ทำหน้าที่ค่ะ โอ้เสียงหนาเวที
สวัสดีค่ะ